สวัสดีค่ะพี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่องค์แรกจะเป็นประหลัดขิกนะคะ พี่มีรอยจานนะคะ ไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างแล้วก็เนื้ออะไรค่ะพี่อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะพี่อันนี้แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นกล่องไม้กำมะหยี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑนะคะด้านในก็จะเป็นสมเด็จจิตรลดาจ้ะพี่แป๊บนึงเดี๋ยวแกะให้ดูหาตัวช่วยก่อนไม้บรรทัดออกไม้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าอืมแน่นมากนะจ๊ะเป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่นะคะสภาพก็อย่างที่เห็นจ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่นะคะด้านหน้าจะมีพญาครุฑอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องนะคะอันนี้นะคะพี่พร้อมกล่องจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะคะพี่นะคะไม่ต้องใส่นั่นหรอกแน่นเดี๋ยวแกะไม่ได้อีกนะคะตามสภาพจากสมเด็จจิตรลดาจะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจะพี่หกร้อยบาทจะพี่จ๋านะคะเริ่มกรอบพลาสติกนะคะพี่นะคะสวยงามจริงๆจะพี่นะคะรายการนี้นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะผุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นอาชินราชนะจ๊ะพี่นะคะจะมีผ้าแล้วก็เศษอะไรไม่รู้จ้ะพี่นะคะเป็นสามห่วงจ้ะแล้วด้านหน้าจะมีเป็นปิดตาหนึ่งองค์จ้ะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นชินราชนะคะพี่เป็นอาคุณแผนนะคะพี่หลังชินราชนะจ๊ะหลังชินราชจ้ะพี่นะคะแล้วก็จะมี เศษผ้าหรือเศษผงอะไรสักอย่างจ้ะพี่ด้านหน้าจะเป็นปิดตาจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อแดงจ้ะพี่ภาพหลวงพ่อแดงนะจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังก็ตามสภาพนะคะพี่เป็นพระหมอมาได้นะคะพี่ขานะคะก็ขอคนนี้รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงคะพี่ภาพไม่ชัดเปี้ยนลายจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเช่นกันจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะไม่ทราบเนื้อนะคะพี่นะคะแต่เป็นรอยจานเหมือนหลวงพ่อเดิมหนูก็ไม่ไม่มั่นใจจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดเชือกจ้ะพี่จ๋าเป็นคู่นะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่อกันหรือเปล่านะคะพี่นะคะพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้านะคะ เป็นตะกรุดเชือกถักเก่าๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขานะคะหลวงพ่อกันของแท้จ้ะพี่จ๋านะคะเพราะมีเหรียญนะจ้ะพี่นะคะ คู่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่จ๋านะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะเป็นตะกรุดคู่หลวงพ่อกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันที่เขาบอกเป็นของหลวงพ่อทิมจ้ะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกสะกดหรือลูกอมนะคะพี่นี่มีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนจะเป็นสิ่งจ้ะพี่นะคะเป็นสิ่งนะคะพี่พามีตะกรุดสามดอกจะเป็นผ้ายันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ จะเป็นผ้ายันหลวงพ่อเดิมรายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นสลอดกอจ้ะพี่นะคะ มีเสียงกิ่งนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะอ่ะ ขยับไปขยับมากระดิ่งหายจ้ะพี่นะคะ ขยับไปขยับมากระดิ่งหายนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เพราะว่าได้มาสภาพนึงจ้ะพี่พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะถักลวดเก่าๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้า โอเคนะคะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อสวัยนะจ๊ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อสวัยจ้ะส่วนรายการนี้นะจ๊ะพี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นเสื้อค่ะพี่ค่ะเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อแดงนะคะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะจ๊ะพี่จ๋านะคะจะมีพศบอกไว้นะคะพี่สองสี่แปดเจ็ดจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อยันจ้ะพี่จ๋าเป็นเสื้อหลวงพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ ข้างๆก็ตามสภาพค่ะพี่อันนี้หนูเหมามาได้ตามเหมามาได้สภาพนี้นะคะพี่ขานะคะ เหมามาได้แบบนี้จ้ะส่วนข้างๆจ้ะพี่ขาก็จะเป็นที่มัดสองจุดสองจุดจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาขอคนที่รับได้นะคะพี่อาจจะมีตำหนินะคะพี่บางจุดนะจ๊ะส่วนสภาพด้านหลังจ้ะพี่เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ เพชรบุรีนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะรายการนี้ก็ขอไว้ที่แปดร้อยบาทเช่นกันนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อแดงนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า รายการนี้จะเป็นปากน้ำจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่เป็นเหรียญพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่จ๋านะคะปูสุกวัดปากคลองจะห่วงเชื่อมจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะเหรียญปูสุกวัดปากคลองจ้ะเหรียญอ่าพ่อกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จับขอบจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพ่อกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเขียนว่าเฉลิมพลนะคะพี่นะคะ ด้านหลังใช่ไหม ใช่มั้งคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ คุณแผนปูทิมจ้ะพี่ด้านหน้ามีตะกรุดสองดอกส่วนด้านหลังก็จะเต็มดังเก้าดอกจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้าจ๋านะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นรูปหล่ออ่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะทางร้านเอ่อทางร้านนะคะพี่จัดส่งสินค้าด่วนให้คุณลูกค้าทุกรายการจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เหมือนมีงูอยู่ข้างบนนะคะพี่ดูกันเอาเองนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยจ้ะพี่นะคะมีไก่คู่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ รวยทันใจจ้ะพี่จ๋านิมนต์ได้นะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้าซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอห้าอันนี้หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ ซุ้มกอนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ปูดูมั้งคะพี่ ปูดูปูดูเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ได้ประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าอันนี้เป็นแกะรูปเหมือนเป็นพระพุทธนะคะไม่ทราบเนื้อจ้ะได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะสวยๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะหลวงพ่อเนียมจากคุณลูกค้าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะ งบน้ำอ้อยจากคุณลูกค้าจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะพี่นะคะ หลังแบบนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ กิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมียันใต้ฐานก็มีรอยจานนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ กล่องไม้ขีดพ่อทวดจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เนื้อว่านนะจ๊ะ เป็นกล่องไม้ขีดจ้ะพ่อทวดเนื้อว่านห้าร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะคุณลูกค้าขาทั้งคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่าที่น่ารักนะคะกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ